สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะแอดมินได้นำลูกอมปิโยนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ มาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมนะคะ ก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาสามารถสอบถามได้นะคะ รุ่นนี้นะคะออกตู้วัตถุมงคลลูกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็จะเด่นด้านเมตตามหานิยมนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะต่อโค้ด ต่อเต่านะคะเนี่ยค่ะ โค้ดต่อเต่า แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รับประกันแท้นะคะ รับประกันแท้จากวัดค่ะ แล้วก็หลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจารด้วยดินสอนะคะ ลงบนลูกอมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาไปเลี่ยมนะคะ เลี่ยมบูชาเนี่ยสวยมากๆค่ะ ลูก ลูกกำลังแบบน่ารักน่ารักนะคะ ให้เด็ก ให้เด็กแขวนบูชาหรือผู้หญิงเงี้ยค่ะ น่ารักมากๆ นี่นะคะ ท่านใดที่เคยสอบถามไว้นะคะ ทักมาได้เลย ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ก็ได้มาสวยทุกลูกนะคะ อันนี้ นี่ท่านใดที่อยากได้นะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ